พี่ๆวันนี้จะพามาทำเมนูขายดีที่ร้าน คือยำปลากระป๋องเจนั่นเองทำเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย ขายดีทุกเมนูเหลือก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวไปก่อนนะคะลูกค้าปลาเจของเราที่ทำจากการไลฟ์สดเมื่อคืน
เป็นชิ้นพอคำไม่อ้าปากกว้างจนเกินไป
ความชอบเลยนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่จัดโลดเสร็จสับเรียบร้อย ตั้งกระทะรอ พอน้ำมันร้อน เอาลงไปทอดเลยจ้า สีเหลืองทอง พักให้สะเด็ดน้ำมันด้วยเครื่องยำของเราก็จะมีตะไคร้พริกแดงใบเลื่อยมาหั่นรอเตรียมไว้เลื่อยใช้ตรงโครนคลุกเคล้า
มัน
ตรงปลายโรยหน้ายำกันนะคะ
น้ำ
มะนาวหนึ่งทัพพีมะเขือเทศสองทัพพี ต่อด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งทัพพี ไทยผงชูรสเจน้ำตาล คลุกเคล้าน้ำยำให้เข้ากันโรยปลาเจของเราได้เลยค่ะ จากนั้นเครื่องยำลงมาคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจัดเสิร์ฟอืมกลิ่นยำโชยเลื่อยโรยหน้าสักหน่อยเห็นไหมคะ เมนูเจง่ายๆใครๆก็ทำได้ฝากไว้ค่ะ